นี่นะครับ วันนี้พามาดูนะครับโช้ค stage 6นะครับ เดี๋ยวโละให้นะครับ นี่เป็น stage 6มีประมาณแค่นี้นะนี่มีสีทองนะมีคู่เดียวนะแดงมีแค่คู่เดียวนะครับ และที่เหลือก็จะเป็นดำดำหัวนี่ดำอย่างนี้นะครับลองดูนะครับ ดำนี่มันขอเป็น วงมาแล้วกันแคปแล้ววงมามันไม่มีไม่เยอะอันนี้ก็มีแค่คู่เดียวนะครับ มีแค่คู่เดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหัวทองทอง มีประมาณ 5-6 คู่เหมือนกัน นี่เหมือนกันใครสนใจนะครับ คู่ละ600ผมส่งให้ฟรีนี่600ส่งให้ฟรีเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นมีอันเดียวนะครับ อันนี้จะมีอยู่ประมาณ 3-4 คู่ที่เห็นนะ นี่แกะให้ดูนะครับ600ส่งให้ฟรีใครสนใจนะครับแถบรูปต้องหาแอดมินได้เลยนะครับ stage 6นี่นะผมโละให้เลยนะ ปกติขายคู่มันเป็นพัน นี่ มีแค่นี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีไม่เยอะนะครับตอนแรกมีคลิปมันเยอะมากนะครับพอขายไปบ้างแล้วใครสนใจนะครับก็แคปรูป ทางหาแอดมินเลยนะครับ600ส่งให้ฟรี